สวัสดีค่ะแอฟทักษอรค่ะบรรยากาศในการทำงานวันนี้เหรอคะก็สนุกสนานสบายๆเหมือนเดิมค่ะก็ทำงานแบบทำไปยิ้มไปไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากนะคะทุกครั้งที่ทำงานกับอินก็ happy ทุกครั้งค่ะเพราะว่า แทบจะรู้จักทีมงานทุกๆคนนะคะเราก็เคยเจอกันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ happy ค่ะสบายใจในการทำงานกับที่นี่เสมอค่ะ ตอนนี้เหรอคะก็ ละครเรื่องรอยใหม่นะคะกำลังจะ on air วันที่ 5 กันยายนนี้นะคะก็ยังไงฝากติดตามชมกันด้วยค่ะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะคะเรื่องรักประกาศิตค่ะเรื่องนี้เล่นคู่กับพี่ป๋อณัฐวุฒินะคะเรื่องนี้ก็กำลังเพิ่งเริ่มถ่ายทำค่ะยังไงก็ฝากติดตามชมตอนนี้ก็อาจจะเป็นภาพเบื้องหลังกันไปก่อนนะคะแล้วก็น่าจะได้ดูละครจริงๆน่าจะภายในปีนี้ค่ะ วันว่างๆของแอฟเหรอคะแทบหาไม่เจอเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ถ้าเกิดว่าว่างเมื่อไหร่นะคะก็ หาเวลาไปทานอะไรอร่อยๆนะคะดูหนัง ทำงานอย่างอื่นบ้างนะคะตอนนี้ก็มีโครงการบ้านที่เขาใหญ่นะคะก็ พยายามไปศึกษางานตรงนั้นแล้วก็ทุ่มเทให้กับ โครงการบ้านอยู่ค่ะ